สรุปผลการดำเนินงาน Best Practice การพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชัน Sattahip Connect ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสัตหีบได้ดำเนินการดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการนำแอปพลิเคชัน Sattahip Connect เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน Sattahip Connect ผลที่เกิดกับผู้รับบริการ หนึ่ง นักศึกษาและประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ทักษะและประสบการณ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ผ่านแอปพลิเคชัน Sattahip Connect สอง นักศึกษาและประชาชนมีนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เกิดการใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดชีวิต ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการเก็บแบบติดตามช่วยเหลือผู้รับบริการการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการสำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน สามารถแบ่งเป็นสัดส่วนการเข้าใช้งานได้ดังนี้ แบบติดตามช่วยเหลือผู้รับบริการการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด กิจกรรมส่งเสริมบันทึกการเรียนรู้ ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสาม นิทรรศการออนไลน์ ยี่สิบเจ็ดจุดหก สมัครสมาชิกห้องสมุด ร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด ภูมิปัญญาท้องถิ่นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสัตหีบ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด หีบเอก โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ นักศึกษาและประชาชนอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ร้อยละ สี่สิบจุดสี่ หีบทวิ โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด หีบไต โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่ หีบจตุ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ร้อยละ สิบเก้า หีบเบญจ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ของอำเภอสัตหีบ ร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ด หีบชะ โครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ร้อยละ ห้าจุดสาม หีบสตะ โครงการห้องสมุดบราวน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ด้านการนำไปใช้ประโยชน์ได้ผลดังนี้ อันดับหนึ่ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด อันดับสอง นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ร้อยละ สามสิบจุดแปด อันดับสาม ต้องการได้รับการพัฒนา ร้อยละ ยี่สิบห้า อันดับสี่ ต้องการมีรายได้ ร้อยละ แปดจุดเจ็ด และอันดับสุดท้าย ต้องการมีอาชีพ ร้อยละ สามจุดแปด